จากข้าราชการครูเกษียณและเป็นเกษตรกรเครือข่ายที่ได้รับการเรียนรู้จากโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทำให้ครูสุกิจสุภาพงศ์ได้เกิดแนวคิดในการแปรรูปสมุนไพรเลี้ยงผึ้งโพรงไทยและชันโรง นอกจากนั้นยังนำสมุนไพรมาแปรรูปนำมาเป็นเวชสำอางอีกด้วย
ผมนายสุกิจสุภาพงศ์นะครับอดีตเป็นครูเกษียณราชการมาแล้วประมาณเจ็ดปีครับ ตอนนี้เมื่อเกษียณมาแล้วเนี่ยเราก็นำความรู้ ที่เราได้ใช้ สอนเด็กมาใช้ในชีวิตประจำวันของตัว ของของตัวผมเองนะครับคือตอนเป็นครูเนี่ยผมได้รับผิดชอบโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็พยายามพร่ำสอนเด็กแล้วก็ฝึกเด็กจนเด็กเนี่ย นำความรู้ไปปฏิบัตินะครับเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ก็เป็นครูหลายคนก็น้อมนำคำสอนของ รัชกาลที่เก้านี่แหละครับไปสอนเด็ก ผมก็ มีบ้านอยู่ในสวนเป็นสวนก็คิดว่าเอ๊ะเราทำยังไงที่ว่า เกี่ยวกับความพอเพียงก็โดยการนำสิ่งที่มีอยู่ ในที่บ้านเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักดอกไม้ แล้วก็มีผึ้งนะครับซึ่งผึ้งที่บ้านผม มีเยอะมากคือผึ้งโพรงไทยผึ้งชันโรงและผึ้งมิ้มนะครับแต่ที่เราเลี้ยงได้คือผึ้งโพรงไทยกับผึ้งชันโรง ผมก็เริ่มเลี้ยงมาเลี้ยงเลี้ยงมาแล้วก็ได้น้ำผึ้งบ้างสิ่งที่ได้น้ำผึ้งเนี่ยเป็น เสริมขึ้นมาแต่หลักๆที่ผมตั้งใจเลี้ยงคือผมต้องการที่ให้ผึ้งเหล่านี้ไปผสมเกสรผลไม้ดอกไม้ผักพืชผักของผมนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือต้องการให้คนทั่วไปเพื่อ มาเห็นสวนผมแล้วจะได้รู้ว่าเอ้ยที่นี่เขาปลอดสารเคมีถ้าที่ใดมีสารเคมีผึ้งจะไม่อยู่ผึ้งจะตายหมดนะครับ
หลังจากที่ครูสุกิจได้ทำการเลี้ยงผึ้งและชันโรงจนสำเร็จจึงได้ชวนเพื่อนครูที่เกษียณมาทำการเกษตรแบบปลอดสารเคมีให้เป็นเกษตรอินทรีย์และจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาให้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรสวนยายเหลียนสมาชิกทุกบ้านจะทำการเลี้ยงผึ้งและเมื่อได้ผลผลิตก็จะนำมาแปรรูปจากน้ำผึ้งเพื่อมาทำเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพเช่นน้ำมันไพลสบู่ยาหม่องเครื่องสำอางเป็นต้น
บังเอิญว่าทางผมเนี่ยเป็นเกษตรกรเครือข่าย นะครับของโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มทางโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มก็ให้ความรู้ให้องค์ความรู้บอกว่าเนี่ย ทางเกษตรกรเนี่ยนะควรจะทำแบบนี้นะชี้ช่องทางเหมือนช่องทางเดินให้เราทำได้ถูกต้องเช่นเราทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณก็เอาน้ำผึ้งชันโรงมาผสมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราทำเสร็จแล้วเราก็ได้นำผลิตผลต่างๆของกลุ่มแล้วเนี่ยก็ส่งให้โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มเนี่ยไปจำหน่ายนะครับและอีกอย่างหนึ่งทางโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มก็ส่งเสริมให้เราเนี่ยเลี้ยงผึ้งกัน ทุกๆสมาชิกทุกคนเลี้ยงผึ้งและเมื่อเรามีเพิ่มขึ้นทั้งผึ้งโพรงและชันโรงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นชันโรงนะครับเพราะมันขยายพันธุ์ได้ง่ายและมันไม่ต่อยแล้วก็เลี้ยงผึ้งไม่หนีส่วนผึ้งโพรงจะหนีก็ขาย ทั้งกล่องทั้งตัวผึ้งเนี่ย ไปให้ทางโครงการพระราชดำริซึ่งเขาก็เอาไปขยายผลขายให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็เป็นที่มาว่าเราน้อมนำคำสอน ของรัชกาลที่เก้านะครับพออยู่พอดีพอมีพอกินนะครับถือ น้อมนำคำสอนเนี่ยมาปฏิบัติสู่การปฏิบัติของเราจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ